โดนครับ สวัสดีนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้หลิวปีศาจจะมาตกปลาช่อนนะครับ วันนี้จะใช้ เท็กซัสก่อนนะครับ แล้วก็ อีกสักหน่อยน่าจะเปลี่ยนเป็น ผิวน้ำนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราลองเท็กซัสกันก่อนนะครับ อุ้ย กัดนะครับ ขอวัดเลยนะครับ โดนครับ โอ้ย มาเร็วไปเร็วครับตัวนี้ <laughs> ตัวแรกมาแล้วนะครับ พอตก ถึงน้ำก็ค่อยๆหมุนมานะครับ ชาร์จเลยนะครับตัวนี้ ใช้สวยครับประมาณ3ขีดได้ครับ โอเค อุ้ย โอ้โห โอ้กัดเบามากนะครับ ไม่รู้สึกนะครับ อ้อย กัดเบานะครับผมไม่รู้สึกเลยนะครับเมื่อกี้ รู้สึกอีกทีก็กระโดดแล้วนะครับสายตึงแล้วนะครับ ตอนนี้5 โมงกว่าแล้วนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนมาใช้เป็นกบ ผิวน้ำแล้วกันนะครับ มันจะมืดแล้วครับ โดนโอ้โหหลุดนะครับ โอ้โหกัดไม่โดนนะครับ โอ้โห ผมคิดว่าโดนแล้วนะฮะ
ไอ้สัส
กัดไม่แตกนะครับ
อย่าพูดคำนี้กับกูแบบนี้นะ
กัดไม่แตกนะครับ ตีใหม่ครับเผื่อซ้ำครับ โอ้ย โอเคครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการตกปลาช่อนของหลิวปีศาจวันนี้นะครับ สรุปว่าได้ปลาช่อน1ตัวนะครับไซส์ประมาณ3ขีดครับผม ที่เหลือก็ กัด ไม่โดนมั่งหลุดมั่งนะครับ ก็ขอบคุณนะทุกท่านที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หลิวปีศาจด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้หลิวปีศาจขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ป่ะกลับบ้านกัน